หน้าที่เป็นทูตเจรจาโน้มนำพาคณะศรัทธาอันนำโดยคุณสมชายชมภูน้อยท่านผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประธานในพิธีผู้เป็นตนบนตนศรัทธาพร้อมด้วยคุณยุทธนาเจียมตระการคุณเข้มแข็งยุติธรรมรง คุณเข้มแข็งยุติธรรมดำรงคุณทวัชชัยชัยวัฒน์คุณวรพันธ์สุวรรณนุชพร้อมด้วยคุณสรินทิพย์ทิพย์มงคลทรัพย์นายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะสบารมีองค์สสิธรเทวาน้อมอัญเชิญบารมีองค์พระจันทร์เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เรืองรองด้วยรัศมีผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเสน่ห์มนตาบารมีข้าพเจ้าขอยอกรชุรีอัญเชิญมาสถิตเป็นมงคลชัยมาชูช่วยอำนวยผล บันดาลดลให้เกิดประโยชน์โสติผลขอให้เกิดแต่ความพิพัฒน์วัฒนาสถาพรให้เป็นสีเป็นเดชเป็นอำนาจเป็นโภคทรัพย์เป็นบารมีแก่ทุกกายสังขารผู้ก้มกราบอธิษฐานขอพรต่อองค์สสิธรเทวาในค่ำคืนนี้เชิญถึงองค์พระพิฆเนศมหาเทพผู้ขจัดอุปสรรคและความขัดข้อง น้อมอัญเชิญท่านมาประทับชูช่วยอำนวยประพรชัยขจัดอุปสรรคความขัดข้องใดๆจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ทุกกายสังขารน้อมนำอัญเชิญท่านมาประทับขจัดอุปสรรคความขัดข้องใดๆในการดำเนินชีวิตในการประกอบสัมมาอาชีพของคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ก้มกราบอธิษฐานขอพรรวมในพิธีกรรมในครั้งนี้ขอบารมีองค์พระพิฆเนศขจัดอุปสรรคความขัดข้องเหล่านั้นเถิดแล้วประทับเปิดโภคทรัพย์โปรดประทานความสำเร็จให้บังเกิดเปิดบารมีให้แก่ทุกกายสังขารแม้นตั้งจิตอธิษฐานขอพรใดๆในการประกอบพิธีกรรมในค่ำคืนนี้ขอให้สำเร็จสำฤทธิ์ผลสมใจปรารถนาทุกประการน้อมอัญเชิญเมตตานะเมตตาบารมีองค์พ่อปู่ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเกาะเสม็ดเมืองระยองน้อมอัญเชิญถึงองค์แม่เจ้าแม่ศรีทับทิมผู้เปี่ยมด้วยเมตตาผู้สถิตสร้างบารมีอยู่ณเกาะเสม็ดเมืองระยองน้อมอัญเชิญถึงองค์พระภูมิเทวาตายายเจ้าที่เทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งน้อยใดเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าสมุทรเจ้าที่เจ้าทางในทุกสายยานบารมีข้าพเจ้าน้อมอัญเชิญถึงเทพไทยเทวาเทพยดาเจ้าท่านผู้ทรงศักดาเดชน้อมอัญเชิญท่านมาปกเกล้าคุ้มเกตป้องกันภัยว่ายังอำเหกิกตังปญญังว่าบุญกุศลใดที่ค้ำจนชำระจิตให้สำเร็จไตผิดสมบัติเป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าข้าพเจ้าพราหมณ์เอกวุฒิกรสัง
โปรยข้าวตอกดอกไม้ เพื่อน้อมสักการะ องค์จันทรเทวา 15 ดอก ตมัตถังปะกาเสนโตสถาอาหาอิมะตาอุอามิมัสสนโม 10 นิ้วข้าพเจ้า กราบนมัสการจะน้อมอัญเชิญครูบาอาจารย์เชิญท่านผู้ประสาทวิทย์ จะน้อมอัญเชิญท่านผู้เป็นมิ่งมิตรท่านผู้สถิตอยู่เหนือโลกา ข้าพเจ้าจะน้อมประกาศองค์การเทวะกราบไหว้องค์พระพุทธาพระธรรมาพระสังฆาข้าพเจ้าจะน้อมประกาศองค์การเทวะกราบไหว้เทพพรหมาเชิญเทพยดาเจ้าจะน้อมอัญเชิญท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์มาสถิตเป็นมงคลชัยโอมกำเนิดพระวิสูตรพราหมณ์จะปลุกพระวินัยพราหมณ์จะใช้พระขันปลุกปลุกลุกลุกสวาหพราหมณ์จะปลุกทั้งตัวนะพราหมณ์จะปลุกทั้งตัวโมพราหมณ์จะปลุกทั้งอิติปิโสนามพระพุทธเจ้าจะน้อมปลุกพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จะได้ปลุกทั้งอิติกันไตรพราหมณ์จะปลุกพระสูตรปลุกพระวินัยทั้ง8พระคัมภีร์เพื่อให้เข้าสู่มณฑลพิธีด้วยเอหิมมะนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะยันนะโมพุทธานะภูโมมัตพุรธาดึงยะกรึงกรีสวาหพุทธังกรึงธัมมังกรึงสังฆังกรึงกรึงด้วยนะโมพุทธายะมนุญยังโอมเอกรพระนารายณ์จะแผงฤทธิ์พระอาทิตย์จะแผงแสงพระจันทร์จะสำแดงพระสมีพระธรณีจะไหวหวั่นขอจงสนั่นยุกเรือนกรุมขุมขมพระโพธิ์ศพมีกำลัง400,000ช้างสารพระเพลิงสังหารจงปรากฏองค์เพชรหดมหาเพชรหด โดยเมตตานะเมตตาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์บรมครูอันมีท่านพ่อเขียนขันธสโรอันมีพ่อครูพราหมณ์สังทองเป็นต้นข้าพเจ้าจะน้อมประกาศองค์การเทวะใดๆขอสัพพมงคลชัยอันประเสริฐจงบังเกิดผลเป็นมงคลชัยให้พิธีกรรมพิธีการบวงสรวงถวายสักการะบูชาต่อองค์จันทรเทวาขอประพรชัยในครั้งนี้ขอจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสำลิดผลจงบังเกิดผลเป็นมหามงคลชัยอันไพศาลให้บังเกิดแก่ทุกกายสังขารในงานนี้ให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขเกษมสารทานนามัยประสงค์สิ่งใดขอจงได้ดังทวินจงเป็นผู้ประสบแต่ความก้าวหน้าอยู่ในธานินมุ่งประสงค์อยู่ในสินทรัพย์ใดๆ ขอให้ไหลมาเนืองนองขอให้ทุกคนครองความสุขตลอดปีตลอดไปตลอดกาลและนานทุกท่านทุกคนเทอญ Om Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.